หอยให้ปากกว้างละ จีหอยครับ ต้มหอย ต้มหอย หอย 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 หอยแล้วก็หอย หอย หอย ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเทคนิคดีๆที่มาฝากมาต้อนกันว่าป๋า เชาเอ้ยมันบ่ได้ดังยากกระดอกกระเดียดอกคันอยากดังว่าซั่น <laughs> แค่ป๋า เชามีทิชชู่กับน้ำมัน น้ำมันพืชน้ำมันหมูหยังก็ได้ ดังง่ายๆว่าซั่นมันแม่นอีหลีบ่เหรอลองเบิ่งกันดู ลองเบิ่งกันดูเนี่ย มันก็ดังยากคือเก่าแล้วย้อนลม แม่นบ่น้อแม่นบ่น้ออย่าตัวกันเด้อ เอา เบิ่งกันน่ะ มันแม่นอีหลีเพิ่นว่าน่ะ ดังง่ายๆป๋าว่าซั่น เออ สงสัยสิมันดังง่ายอีหลีล่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่บอกเทคนิคกัน เอาทิชชู่ใส่กับน้ำมันหมูว่าซั่นกับน้ำมันพืชเท่านี้ละว่าซั่น อะดังง่ายอยู่พี่น้องดังง่ายอีหลีโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆบ่ฮู้มาตั้งดนบ่แม่นโง่เด้ บ่ฮู้มาตั้งดน <laughs> ไปไปยอมรับว่าเจ้าของโง่ง่ายๆเนาะ <laughs> เอาดังไฟมื้อนี้ดังไฟพี่น้องดังไฟ ดังไฟแล้วก็ว่าสิ ต้มบักร้อยต้มบักหอยปัง หอยมะเล่หอยเออหอยนี่แหละ ต้มแซ่บๆใส่ตำบักฮุงจักบาทพี่น้อง เอา มาเบิ่งวิธีการตำบักฮุงบัดที่นี่บ่ต้องเบิ่งหน้าคนตำดอกมันสิบ่แซ่บ อันดับแรก อันดับแรก first ใส่บักพริกลงไปอันนี้ใส่ตามอายุ เฮ็ดเบิ่งเอา อันดับสอง แป้งนัวบ่ต้องใส่หลายใส่หลายเดี๋ยวมันสิ หัวเถิก แล้วก็ตำ ตอนตำบักพริกเนี่ย พยายามเอามือขังหรือว่าหลับตาจักหน่อย มีเส้นนั้น บักพริกสิฟงใส่ตา บักพริกน่ะ ใส่ตามอายุมันสิแซ่บ สมมุติว่า เจ้าอายุสิบห้าเจ้าก็ใส่สิบห้าหน่วย เจ้าอายุเจ็ดสิบก็ใส่ไปโลด <laughs> Next ใส่บักเคียเคียฝานน้อยๆอันนี้ดีต่อสุขภาพ ยามกินก็กินบักเขือเขือนำอย่าเคียทิ่มมันเฮ็ดให้ผิวพรรณดี ใส่ลงไปจักสามสี่หน่วย Next ปาดบักนาว มะนาวแป้น บ้านข่อยเอิ้นบักนาวน้อย อันนี้บ่ต้องบีบใส่ลงไปเลย อันต่อไป Next next and next มะกอกจากภาษาอังกฤษเอิ้นหยังบ่รู้ ใส่ลงไปฮู้แต่ว่าบักกอกสุกพี่น้องถิ่มมันลงไป ถิ่มมันลงไป Next น้ำปลาร้าต้มสุกเฮาจั่งสิบ่เป็นขี้กระตึกอย่าสิกินคักหลาย อันนี้น้ำปลาร้าต้มสุก อ่า ภาษาอังกฤษว่า fish เฮ้ยบ่แม่นมันต้องน้ำน้ำคือ water fish ร้าเฮาบ่ใส่น้ำปลาร้าเพราะว่าเฮาเป็นภาคอีสาน น้ำปลาแดกก็สิมีคำว่า water fish แดกคือหมายถึงการกินหลายๆ fast eat <laughs> น้ำปลาแดก <laughs> เอาต่อไป อันนี้ก็คือ water fish อันนี้คือน้ำปลาซื่อๆบ่ได้แดก ใส่หลาย เค็ม แล้วก็ยั่วจักหน่อย ยั่วยั่วยั่วมันเข้ากันสากอนแบบนี้ผู้ใดที่บ่เคยตำบักหุ่งกินเองให้ตำเด้อบัดนี้เด้อสูตรนี้ล่ะสูตรป๋า เชาว์ป๋าสิบอก Next ใส่บักหุ่งเฮิมถ้าบ่มีบักหุ่งเฮิมก็ใส่บักหุ่งธรรมดา แต่มื้อนี้หมานพ้อบักหุ่งเฮิม ใส่มันลงไป Next ยั่วตำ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 คน คน แล้วก็คน สูตรป๋า เชาว์บ่ต้องซีม แล้วซ้ำนี่แล้วก็ขวดใส่ถาด แล้วก็กิน eat ตะตะแตวนะแตวนะแตวนะตะแตวตะตะตะแตวนะแตวนะแตวนะตะแตวมาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาแล้วยังดีกว่าไม่มาตะตะแตวตะแตวนะแตวตะแตวโอ้ยคิดฮอดพี่มอดเด้พี่น้องเอ้ยขวดคกใส่กันอีกแล้วขวดคกใส่กันอีกแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้องบ่มีเวียกบ่มีงานอีหยังเอาโลดเกิดมาแต่ละมือขวดแต่คกใส่พี่น้องเอาโลด <laughs> จะมันบ่ดีคักเอาโลดคนเอียงกระเดยเออตำแล้วแล้วเอาบอกวิธีตำพร้อมตำแล้วแล้วสาดทิ่มลงนี่จากบาทเนาะ <laughs> กราบสวัสดีงามครับพอกับผมอีกแล้วนะครับกับคอที่ชาวถังเช่านอกเขตเทศบาลป่าเศร้าคือเก่าเนี่ยล่ะป่าเศร้าคือเก่าโอ้ยลูกผู้ใดมารอแถววะโอ้ยจะมันรอข้างนอกรอได้พอครับรถคน <laughs> โอ้อันนี้คืออยากให้หูว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวใหม่เสื้อตัวใหม่ F เอฟ ซี ทางอ่าชลบุรีเพิ่นส่งมาให้เจ็ดสีเจ็ดโตเจ็ดมือเพิ่นว่าใส่ให้มันอย่าซ้ำกันส่งให้แบบว่าเอามาให้ใส่ฟรีๆป๊าดติโทษซั่นดอกตั้งแต่ผมมีผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเนาะผมก็บ่เคยซื้อเสื้อใส่อย่างเงี้ยเทื่อก็คือมีแต่ผู้จัดการซื้อให้ผู้จัดการหมายถึงผู้ใดกับเมียนั่นล่ะกับเมียเมียเมีย <laughs> โอ้ยงาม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 หลายถึกใจถึกใจถึกใจขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับแฟนคลับจากทางชลบุรีนะครับเพิ่นขายเสื้อผ้าส่งเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกแต่คิดว่าเพิ่นก็สิก็สิเห็นผมใส่แบบเสื้อผ้าตัวเก่าแบบซ้ำๆซากๆแบบเบิ่งแล้วบ่เข้ากับโบกหน้าเจ้าของสินะเพิ่นก็เลยส่งมาให้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ชลบุรีโอ้ยมาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มาตะตะแตวตะแตวตะแตวตะตะแตวโอ้ยพี่มอดครับมอดปฏิภาณผู้ใดเกิดท่านยุคนี้ก็สิแบบว่าโอ้โหเพลงนี่สุดยอดอีหลีพี่มอดน่ะหน้าตาดีอีหลียอมรับเลยหน้าตาดีอีหลีพี่มอดเนี่ยหน้าตาคล้ายผมนะมันก็เลยหน้าตาดีแน่หน่อย <laughs> ตำบักฮวงพี่น้องตำบักฮวง ตำบักฮวงเฮิมมันบ่ธรรมดานะครับตำบักฮวงเฮิม ใส่บักกอกพี่น้องใส่บักกอกบักกอกสุกพร้อมบ่บักกอกธรรมดาบ่ธรรมดานะจ๊ะนะจ๊ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ตำแซ่บๆจังซี่แล้วก็นั่งเบิ่งเนาะกับ บักหอย เออ มันก็ธรรมชาติ natural อีหลีเด้ ชีวิตบ้านนอกคอกนา พี่น้อง บักหอยบักหอย เอา บ่มีแนวจิ้มก็เอาซ้อนนี่แหละจิ้ม นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้เอาออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้คือเอิ้นบักหอยมาเลบ่หอยบ้านเฮาดอก บ่ได้กินธรรมดานะ มื้อนี้กินบักหอยมาเล หอยจากต่างแดนโอ้น้ำย้อยน้ำย้อยน้ำย้อย <laughs> ขวดไว้ขวดไว้ก่อนขวดขวดไว้จักหน่อยถ้าก่อนนั่งกินต่อเนาะพี่น้อง อ่ะ อ่ะมันสิแสบมือ เอ้ย <laughs> อย่าย่อยใส่นี่อย่าย่อยใส่นี่ ขอร้องๆอย่าย่อยใส่นี่ ปึ๊บ ไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา ว่างนี่สักก่อน โอ้ยไม่กิ้ม เอา ได้คือเก่านั่นละ ที่จริงแล้วมันบ่ได้ต้มดนบ่ได้ต้มดนบัดนี้พี่น้อง ถ้าต้มดนหลายบักหอยมันสิจอย นี่แหละที่จริงน่ะคือต้องแบบให้มันสุกแน่บ่สุกแน่มันสิแซ่บอันนี้บักหอยมันจอยแล้ว โอ้ย สาดทิ่มซะบ่เหรอ <laughs> อ่าลางคนก็ว่าป๋า ป๋าเซา ฟ้าวๆกินแน่ข่อยน้ำลายแตกนำ อะสิลีลาคักหลายอย่าสิเว้าหลายอย่าสิฝอยคักหลาย มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้องคันผมบ่ได้ฝอยแล้ว คือบ่ได้ฝอยก่อนก่อนกินนี่มันสิบ่แซ่บ อีหลีพี่น้องคันบ่ได้ฝอยก่อนกินนี่มันสิบ่แซ่บเลย คนมักฝอยเนาะปากแปรๆเนาะ คนปากแปรชอบฝอยพี่น้องอืมนั่นล่ะอีหลีอีหลี อื้อเนาะคงเฮิม ใส่บักกอกตำเอ้ย หอยอืม พี่เสด็จกับพี่เสด็จแล้วเว้ย บ่ได้จี้ได้ต้มมื้อนี้ <laughs> บ่กินง่ายๆปานนั้นดอก บ่ทันลืมอยู่บ่ทันลืมอยู่พี่น้อง ยังไม่ลืมนะ ปฏิว่าอีกละป๋าคือบ่กินอันนั้นปฏิว่าล่ะก่อนกินข้าวพี่น้อง ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ซี ดี ซี คอดีเชาพี่น้อง เปิดขวดไหมเปิดขวดไหม ขวดเก่ามันเบิดแล้ว เปิดขวดไหมมื้อนี้เปิดขวดไหม มันก็บ่ได้แพงอย่างนี้กับสุขภาพเจ้าของเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกินได้เดือนหนึ่งเนาะมื้อละแคปซูลสามสิบแคปซูลพี่น้อง ที่จริงก็กินก่อนนอนล่ะ แต่ว่าเป็นอย่างคือมากินตอนนี้คือ อยากให้พี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องรู้ว่า ผมกินอีหลีนะ ของเขาดีจริงๆยอมรับยอมรับ กระติบเขาผู้ที่ถามมานะครับก็ยังหาให้บ่ทันได้อยู่ มันงามอีหลีกระติบข้าวติ๊บนี่มันงามอีหลีคือมันหาบ่ได้ผมผมแล่นไปเบิ่งหลายหม่องแล้ว สำหรับคนที่ ที่ถามมาว่าป๋าป๋าเจ้าซื้ออยู่ไส เอามาฝากหลาแน่ ป๋าก็หาบ่ได้คือกันเพราะว่ามันเขาเจ้าเขาเจ้าบ่มาขายแล้วแหม เฮ้ยสั่งแขววองเด้ แต่ว่าก็บ่ บ่ไปเฮ็ดดอกเฮ็ดนี่ล่ะ จงไว้จั่งซี้ล่ะแขววองก็สร้างมัน อย่ามาเบิ่งแขวดอกเบิ่งหน้าตาซะก่อน หน้าตาดีอยู่แล้วแขววองก็สร้างมัน <laughs> สนใจอะไรอ่ะ <laughs> พี่น้องครับภูมิใจนำเหนออีหลีภูมิใจนำเหนออีหลี อืม <laughs> บ่อยากเว้าเลยว่า บรรยากาศ อยู่ตรงหน้า ฝนตกลิ้น ฝนแบบลิ้นซิมซิซิมซิซิมซิอยู่เบิดมือเบิดเว้นนี่พี่น้อง มันเลิศมันเลิศอีหลี อ๋อ ตำบักฮวงเฮิมมันบ่ธรรมดาเด้พี่น้องตำบักฮวงเฮิม เฮ้ย โพดแล้วโพดแล้ว ใส่บักพริกตามอายุนี่มันแซ่บอีหลีพี่น้อง คิดเบิ่งเอาว่ามันสิเผ็ดส่ำใด ตอนนี้ป๋า เชาว์กะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดกว่าๆ โอ้โห ดอกแรกแห้งมันแล้วพี่น้องเลย โพดโพดโพด ยี่สิบเจ็ดนั่นละ ขี้มูกแตกเลยคำเดียว ว่า ซอกหานแนวมากินกันนะ อืออือ มีสองอันอยู่พี่น้องมีสองอันอยู่อันนี้ อันบวงเนี่ย เอาไว้แต่สด บวงนี่ไว้แต่จิ้ม หางคนก็สิว่าเอ้าป๋ามันบนสไตล์ป๋าได้บ่สิจิ้มระว่างแบบ จิ้มระว่างมันบ่แม่น มันต้องแบบนี้ จิ้มปุ๊บ จิ้ม <laughs> ดังเบ็บทั้งหลัง <laughs> อืม โอ้ยเนาะ บรรยากาศในการกินโพดแล้วโพดแล้ว เพิ่นว่าอย่ากินเด้อนี่เด้อ หอยเมืองนอกหอยมาเร่ นั่น แล้วพอกินแล้วก็เจิดถิ่มลงไปเป็นปุ๋ย มันสิเฮ็ดให้เมาพะนะ จักสิเมาบ่เมาล่ะ คันดามอันไข่บักหอยเฮ็ดให้เมาจังซี่ก็บ่ได้ซื้อเบียร์ซื้อเหล้ากินแล้วเนาะเฮ้อ <laughs> หรือใด <laughs> เฮ้ยต้องกินแบบนี้โอ้ <laughs> เป็นภาพพจน์ที่ไม่ดีเลยนะการเจิดทิ้งเนี่ย <laughs> พี่น้องมาร่อยมาร่อยมาร่อยอุ้ยเล็บก็ดำแท้ ธรรมดา เล็บผมบ่ได้ดำจังซี่ดอกพี่น้องผมดังทาน ดังไฟบางหัน ดังไฟมันก็เลยเล็บดำปกติคือ เล็บผมมันดิ มันสิดำกว่านี้ <laughs> โอ้ยเว้าหลายยายห่าง ผู้ทาเบิ้งก็ทาอยู่ มาแล้วยังดีกว่าไม่มาพี่น้องมาสวยแน่มาบายบายเลยมื้อนี้ บ่มันหยังเด้ ย้อนหาบักหอยแล้วก็หาบักฮุงเฮิมหาบักฮุงเฮิมอยู่เกือบสองชั่วโมงจังได้ แล้วก็มาหาบักหอยอีกครึ่งชั่วโมงแล้วมาดังไฟขอบคุณหลายๆสูตร การจะเป็นคนดัง เออคือเอี่ยมไว้แท้ เฮ็ดได้จังสิดังง่ายนั่นล่ะใส่น้ำมัน ทิชชู่ใส่น้ำมัน เฮ้ย เศร้าเว้าดอก กินเบิดเนี่ยเขาเบิ่นว่ากินดอก ตำบักหุ่งใส่ตามแต่บักพริกตามอายุมันโพดโพดดีพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว จักสิอึ้งเฮืออย่างนี้เนาะ มันแซ่บ เอาสร้างบ่ฟงใส่หัวเจ้าของซะเนาะ <laughs> อืม กินไปโลด ทิ่มลงไปก็เป็น เป็นปุ๋ยคือเก่าน่ะ โอ้ ปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องบ่มีผักจักอันเลยมื้อนี้ มีแต่บักหอย โอ้ บ่น่าเชื่อ ใส่บักพริกตามอายุ มันสิเผ็ดได้ไกลขนาดนี้ อายุเขาจะยี่สิบเจ็ดนึง <laughs> อุ้ยเศร้าบาทใส่เบิดเลยบักพริก ปุ่น เสียงนกพี่น้องนี่มาห้องอยู่ใกล้ๆน่ะ อืม มันวางได้ปะ ฝอยหลายฝอยหลายฝอยหลายบอกแม่นบ่แม่นบ่ได้ฝอย มันแปลว่าหยังว่าอันนกตัวนี้ <coughs> ห้องอยู่เดียวเนี่ย เดี๋ยวว่าหยังอยู่เนี่ย เป็นบ้าไปแล้ว คุยกับนกก็ได้ เลิศก็หยังเนี่ย โอ้ เนี่ย แซ่บ จักสิวางเลย จักสิสรรหาคำใดมาเว้า ว่ามันแซ่บ เหียแตกออกไป อ่ะ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บ บ่อยากเว่าหลายใหญ่ห้างอิ่ม อิ่มแล้วพี่น้อง บ่อยากให้บ่อยากให้พี่น้องเห็นแบบ ความทุเรศทุรังแบบว่า มันเผ็ด จักขี้มูกจักน้ำตาไหมพี่น้องมันไหล มันไหลออกมาแบบ บ่ได้นัดหมายเลย โอ้ยตามนี้พี่น้องหูตาสว่างแล้ว ฝากไว้แน่ละกันพี่น้อง ฝากไว้แน่ละกัน ถั่งเช่า ถั่งเช่าถั่งเช่าถั่งเช่าพี่น้อง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทสามสิบแคปซูลกินในหนึ่งเดือนพี่น้องเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกครับพี่น้องครับตามนี้แหละครับสวัสดีครับ